ทำไมนักกายภาพฝึกคนไข้ไม่ให้ปล่อยไม้เท้าสักที เมื่อไหร่ควรจะปล่อยไม้เท้าได้ วันนี้ไปทำความเข้าใจกันครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับรายการทำไมนักกายภาพฝึกคนไข้ stroke เนี่ยฝึกกับไม้เท้าตั้งนาน ไม่ปล่อยไม้เท้าสักที และเราก็อยากให้คนไข้เดินได้เองแล้ว แต่ว่านักกายภาพก็ยังคงฝึกกับไม้เท้า หรือแม้กระทั่งบางคนนะครับ คนไข้สามารถเดินเองแล้ว นักกายภาพก็ยังกลับมาฝึกกับไม้เท้าทำไมต้องเป็นอย่างนั้น เราไปทำความเข้าใจกันนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าเหตุผลที่จำเป็นต้องฝึกกับไม้เท้านะครับ มีเหตุผลสำคัญอยู่อย่างเดียวเลยก็คือ ขาข้างอ่อนแรงยังรับน้ำหนักไม่ดี เหตุผลนี้นะครับ นักกายภาพเนี่ยจะสังเกตจากขาข้างอ่อนแรงของคนไข้ว่าสามารถรับน้ำหนักได้นานไหม สามารถรับน้ำหนักได้ดีไหม การลงน้ำหนักในระยะเวลาปกติไหม หรือต้องรีบก้าว หรือว่าเราจะดูว่าเข่าแอ่นหรือเปล่า สะโพกพับหรือเปล่า อันนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าการรับน้ำหนักดีไหม ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาถัดไป ไปรู้จักกับทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดกันก่อนนะครับ สำหรับผมและทีม ReBRAIN กายภาพบำบัด พวกเราเป็นทีมนักกายภาพที่มีความชำนาญในการฟื้นฟูคนไข้โรคหลอดเลือดสมอง มีบริการไปฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับ ปัจจุบันให้บริการในพื้นที่กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ นอกจากนี้ครับ ReBRAIN เรายังมีศูนย์ฟื้นฟู Golden Time ตั้งอยู่ที่เมืองทองธานี มีทีมสหวิชาชีพ นักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด นักจิตวิทยา คุณหมอฝังเข็ม รวมไปถึงทีมแพทย์พยาบาลที่อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พี่ๆสามารถมาค้างคืน และทำกายภาพบำบัดกับ ReBRAIN ทุกวันที่ศูนย์ฟื้นฟู Golden Time ได้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาคลินิกกายภาพ ศูนย์ฟื้นฟูดูแล หรือนักกายภาพบำบัดที่บ้าน ยังไงฝากแนะนำทีม ReBRAIN ให้หน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนไข้สามารถเดินได้เองแล้วนะครับ แต่ว่าการรับน้ำหนักยังไม่ดี ถ้านักกายภาพมองเห็นสิ่งต่างๆพวกนี้ในการเดินหรือในการตรวจประเมิน นักกายภาพก็มีโอกาสนะครับที่จะออกแบบการฝึกให้ฝึกร่วมกับการเดินกับไม้เท้าก่อนในช่วงแรก เพื่อลดการลงน้ำหนักขาข้างอ่อนแรง บางส่วนให้กล้ามเนื้อที่พอมีแรงเนี่ยสามารถควบคุมร่างกายให้ได้ดีก่อน แล้วค่อยๆฝึกการลงน้ำหนักขาข้างอ่อนแรงที่มากขึ้น กดไม้น้อยลงทีละนิดทีละนิด เพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีความแข็งแรงเพียงพอต่อการรับน้ำหนักร่างกายทั้งหมด ค่อยเริ่มปล่อยไม้เท้านั่นเอง นี่คือเหตุผลครับว่าทำไมต้องถือไม้เท้าเป็นระยะเวลานาน หรืออาจจะย้อนกลับมาฝึกไม้เท้าเพราะว่าการเคลื่อนไหวของขาข้างอ่อนแรงยังลงน้ำหนักไม่ดี ถ้าใครสงสัยคำถามนี้กัน กลับไปสังเกตการลงน้ำหนักของ พี่ๆเพื่อนๆหรือคนไข้ของเรากันนะครับสำหรับวันนี้ ReBRAIN ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปวิดีโอของ ReBRAIN ถ้าพี่ๆมีคำถามสามารถไปถามได้ในรายการคุยกับหมอโจ้ในเพจ Facebook Live ReBRAIN กายภาพบำบัดนะคะ เราจะมีไลฟ์กันแบบนี้ทุกๆวันพุธตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะสำหรับคลิปวิดีโอความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ReBRAIN กายภาพบำบัด เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน สิบโมงเช้า ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามและกดส่งต่อให้เพื่อนๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ReBRAIN ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ